สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มีกิจกรรมคู่หูสปอร์ตแวร์มานะคะ กิจกรรมก็มาตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายนถึงวันที่ 8 ธันวาคมนะคะ
สุ่ม ID 9 บาท vs 99 บาท 9 บาทได้เกลือทุกคนไม่แนะนำเท่าไหร่ 99 บาทจะไม่มีเกลือ รอเติมของ มาดูกันจะได้ ID อะไร ได้ซองอัพเวล เข้าเกมมาแล้วมีของจริงๆ เวลตันพร้อมท่าทางด้วย เว็บ Nooker -Zone รับเติมเพชรระบบอัตโนมัติ ใช้เพียง UID และมีรหัส Free Fire ขายด้วยตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่นแบบคุ้มๆ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
สวัสดีค่ะทุกคนก่อนอื่นก็ต้องฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนช่วงนี้คนดูหายไปไหนกันหมดแล้วทุกคน ใครที่ยังอยู่ก็ขอบคุณนะคะ ที่ยังดูกันอยู่ถึงทุกวันนี้นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ไว้ด้วยนะคะทุกคน นี่วันนี้ก็มีชุดนี้มานะคะทุกคน มีในส่วนของเสื้อกางเกงนะคะรองเท้าผ้าปิดปากแล้วก็หมวกนั่นเองนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเห็นปะรองเท้ามันจะคล้ายๆกับ Carbon Speed เลยนะคะทุกคน ถ้าเกิดใครที่ไม่มีรองเท้า Carbon Speed แล้วรออยู่ก็จัดชุดนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนมันคล้ายๆกันเลยนะคะ ผ้าปิดปากนะคะ ทุกคนแล้วก็ หมวกนะคะ หมวกคือทุกส่วนอะน่าจะเป็นย้อมสีทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน เขาน่าจะเอาชิ้นส่วนที่ฮิตอะ มาย้อมสีนะคะ โอเคเราจะเอาอันนี้นะคะกับ อันนี้ออกละกันนะคะทุกคน หมดตู้นะคะก็ประมาณ 1,570 เพชรนะคะทุกคนเหมาตู้นะ ครั้งแรก 7 เพชรมาลุ้นกัน ชุดมันต้องออกเลย โอ้ยไม่ออก <laughs> ได้เป็นกล่อง skin ปืนนะคะทุกคน กับปืนเช่ามา ครั้งต่อไป 19 เพชรนะคะ ก็ตาม step ก็คือมันไม่ออกอยู่แล้วนะคะทุกคนดูทรงน่าจะเหมาตู้นะวันเนี้ย คาดว่าเพชรจะหมดนะคะวันเนี้ย โอเคก็กล่อง skin ปืนเหมือนเดิมนะคะทุกคนก็เพราะว่ามันมีแต่กล่อง skin ปืนยังไงล่ะ ในนี้มันมีแต่กล่อง skin ปืนไงคะ แล้วก็ชุด2ชุดนะคะทุกคน ช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะคะทุกคนสุ่มอะไรไม่เคยจะได้กับเขาเลยนะ คนอื่นเห็นแบบ ออกก่อนแบบไม่เหมาตู้อะไรอย่างนี้แล้วดู ดวงผม ไม่เคยจะดวงดีกับเขาเลย ต่อไปนะคะ299เพชรนั่นเองนะคะทุกคนชุดออกเลย ไม่ออก <laughs> ไม่ออกนะคะทุกคนได้เป็น ก็กล่องสุ่ม skin ปืนเหมือนเดิม ครั้งต่อไป399เพชรนะคะทุกคนชุดผู้ชายมันต้องออกถ้าเกิดออกนะ จะวิ่งรอบบ้านสัก10รอบนะคะทุกคน โอเคไม่ต้องวิ่งแล้ว <laughs> ไม่ต้องวิ่งแล้วเพราะว่ามันไม่ออกนะคะทุกคนโอเคครั้งต่อไปนะคะ499ก็คือ ใช่ครั้งสุดท้ายเหมาตู้นะคะทุกคนอย่างที่บอก สุดยอดไปเลยไม่เห็นสุดยอดเลย <laughs> ทำไมต้องเหมาตู้ทุกครั้งด้วยอ่ะ ไม่เคยดวงดีกับเขาเลยอ่ะแรกๆเหมือนแบบเคยได้ ไม่เหมาตู้ประมาณ2รอบนะคะทุกคน แล้วก็หายไปเลยนะ โอเค กิจกรรมอื่นก็ไม่ได้ทำคลิปนะคะทุกคนเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะคะทุกคน เราจะลงคลิปช่วงเสาร์อาทิตย์นี่แหละค่ะทุกคนจันทร์ถึงศุกร์ก็จะไม่ค่อยลงนะคะ ไม่ว่างจริงๆนะคะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะคะ ชุดก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคนสวยนะทุกคน สวยนะว่าไป เอาเรื่องนะสวยนะทุกคน ชุดนี้ก็นี่ไง หมวกตัวนี้เลยนะคะทุกคนของชุดโปลิกสีขาวนะเขาเอามาย้อมสีนะคะ ก็สวยทั้งคู่นะคะทุกคนแล้วแต่คนชอบนะถ้าใครงบน้อยหน่อยก็ชุดนี้แนะนำเลยนะคะทุกคน 1,570 เพชรได้ทั้งชุดผู้ชายแล้วก็ชุดผู้หญิงเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือจัดเถอะนะคะทุกคนถ้าเกิดมีตังมีงบพอนะคะก็แนะนำเลยนะคะ ชุดเนี้ยคุ้มเลยนะคะทุกคนตู้นี้ คิดว่าน่าจะฮิตด้วยนะคะทุกคน มั้งนะ ก็ฮิตแหละทุกคนคิดว่านะ ซื้อไปคุ้มแน่นอนนะคะทุกคนเพราะว่าคนไทยอ่ะชอบแบบนี้ใช่ปะ ชุดแบบเนี้ยคนไทยชอบ ใครที่ชอบชุดนี้หรือไม่ชอบชุดนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะทุกคนว่าชอบหรือไม่ชอบนะ ทุกคนเนี่ยรองเท้าคาร์บอนสปีด มันคล้ายๆกันเลยนะคะทุกคนใช้แทนกันได้นะ กางเกงก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน เป็นแบบกางเกงแบบกางเกงกีฬาอะไรอย่างนี้นะคะ ผ้าปิดปากนะคะทุกคนแล้วก็หมวก ก็แบบเนี้ยทุกคนมันก็แค่เปลี่ยนลายนะคะ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคนสำหรับคนที่บอกว่าเราลงคลิปช้านะก็ขออภัยด้วยนะคะเราไม่สามารถทำคลิปตอนเที่ยงคืนให้ทุกคนดูได้จริงๆนะคะเพราะว่ามันง่วงนอนนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายรักทุกคนนะคะทุกคนใครที่ยังอยู่ก็ ขอให้อยู่กันไปนานๆเลยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย